ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 35 ตอนปลายข้อบอกว่า เงยหน้าขึ้นดูนาเถิด ว่าทุ่งนาเหลืองอร่าม ถึงเวลาเกี่ยวแล้ว พระเยซูทรงตรัสเรื่องทุ่งนาและการเก็บเกี่ยว ในขณะที่สาวกของพระองค์ที่กลับมาจากการไปซื้ออาหาร แล้วเห็นพระองค์ทรงพูดคุยกับหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่คนยิวไม่ทำ เพราะถือว่าเป็นการขัดต่อจารีตประเพณี สาวกแปลกใจแต่ไม่กล้าถาม ก็เลยเชิญพระองค์ให้มากินอาหาร และพระเยซูก็ปฏิเสธ บอกว่า มีอาหารกินแล้ว คือการทำตามพระทัยของพระเจ้า แล้วอยู่ๆ พระเยซูก็พูดเรื่องการเก็บเกี่ยวขึ้นมาค่ะ เมื่อพูดถึงการเก็บเกี่ยว เราจะนึกถึงการเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ เราคิดถึงภาพทุ่งนาที่เหลืองอร่าม แต่พระคัมภีร์ยังพูดถึงการเก็บเกี่ยวผลองุ่นด้วย เช่น ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 14 ข้อ 19 จะบอกว่า ทูตสวรรค์นั้นก็ตวัดเคียวบนแผ่นดินโลก และเก็บเกี่ยวผลองุ่นแห่งแผ่นดินโลก และเทลงไปในบ่อย่ำองุ่นอันใหญ่แห่งพระพิโรธของพระเจ้า ปกติเมื่อเราพูดถึงการเก็บเกี่ยว เราก็จะคิดถึงการออกไปแจกใบปลิว การจัดดนตรีเพื่อการประกาศพันธกิจเกี่ยวกับเด็กกำพร้า พันธกิจผู้อพยพ หรือพันธกิจเรือนจำใช่ไหมคะ แต่ในยุคสังคมไร้สาย ทุ่งนาสมัยนี้อาจจะเป็นทุ่งนาดิจิตอลก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือช่อง YouTube กลายเป็นทุ่งนาได้หมดค่ะ ถ้าพระเยซูเรียกให้เราจับปลา เราก็ต้องไปในที่ที่มีปลา เมื่อโซเชียลมีเดียคือโลกอีกใบของคนในปัจจุบัน เราก็ต้องไปจับปลาที่นั่น ไปเก็บเกี่ยวข้าวของพระเจ้าที่นั่นนะคะ ขอพระเจ้าเป็นกำลังและสติปัญญาแก่พี่น้อง ในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าของเราค่ะ